เมนูเด็กวันนี้จะชวนมาทำมักกะโรนีผักโขมอบชีสกันค่ะ เมนูนี้สามารถทานได้ตั้งแต่ 1 ขวบเลยนะคะ ถ้าต่ำกว่า 1 ขวบงดปรุงรสใดๆทุกชนิดเลยค่ะ วิธีทำก็ใส่เนยนะคะ ลงไปนะคะ ใส่หอมใหญ่สับนะคะ ลงไปผัดให้สุกนิ่มดีค่ะ จากนั้นนะคะก็ใส่หมูสับลงไปผัดนะคะ ให้สุกดีค่ะ สามารถใส่เป็นเบคอนนะคะ หรือว่าฮอทดอกแทนได้นะคะ แต่ที่แม่หยกเลือกใช้หมูสับนะคะ ก็เพราะว่าที่บ้านไม่มีเบคอนหรือว่าฮอทดอกเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ตามด้วยผักโขมลวกนะคะ โดยแม่หยกจะใช้เป็นผักโขมแช่แข็งนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้เป็นผักโขมสดนะคะ เอามาลวกให้สุกได้ค่ะพอส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ ก็เติมนมสดรสจืดนะคะ ลงไปนะคะ โดยแม่หยกจะใช้ยี่ห้อ Dutch Mill นะคะ เติมลงไปนะคะ ให้ท่วมส่วนผสมเลยค่ะ จากนั้นนะคะแม่หยกต้องการความหนืดๆของส่วนผสมนะคะ ก็เลยจะใส่แป้งลงไปด้วยค่ะ โดยวันนี้จะใช้แป้งนะคะ ที่ทำจากข้าวนะคะ ของแบรนด์ Begin Baby Food ค่ะ ซึ่งเป็นแป้งทอดกรอบนะคะ โดยไม่มีส่วนผสมของแป้งสาลีนะคะ แต่ถ้าบ้านไหนไม่มีก็สามารถใช้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ได้ค่ะ ผัดจนแป้งสุกดีนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือชมพูค่ะ จากนั้นใส่เส้นมักกะโรนีที่ลวกให้สุกแล้วนะคะ ลงไปคลุกเคล้ากับส่วนผสมค่ะ จากนั้นนำไปจัดใส่จานนะคะ ที่สามารถเข้าเตาอบได้หรือว่าเข้าไมโครเวฟได้ค่ะ จากนั้นนะคะก็เพิ่มความยืดของมักกะโรนีของเรานะคะ ด้วยชีสค่ะ จากนั้นนะคะก็นำชีสนะคะมาโรยด้านบนก่อนเข้าอบค่ะ อยากได้ชีสเยอะๆนะคะ ก็โรยเยอะๆเลยนะคะ จากนั้นนะคะก็นำเข้าไมโครเวฟนะคะ โดยใช้ความร้อนอยู่ที่ 600 วัตต์นะคะ เป็นเวลา 2-3 นาทีค่ะ หรือรอจนกว่าชีสจะเยิ้มนะคะ ถ้าบ้านใครมีเตาอบนะคะ ก็สามารถนำไปอบนะคะ ที่ไฟ 180 องศา เป็นเวลา 15-20 นาทีนะคะ หรือแล้วแต่เตาของแต่ละบ้านค่ะ ก็จะได้หน้าตามักกะโรนีอบชีสยืดๆแบบนี้นะคะ เมนูนี้นะคะ เด็กๆชอบมากเลยค่ะ เพราะรสชาติหอมมันของชีส โดยเมนูนี้นะคะก็จะช่วยเพิ่มน้ำหนักของน้องได้ดีทีเดียวค่ะ เพราะว่าได้รับไขมันและโปรตีนนะคะ จากชีสรวมถึงธาตุเหล็กจากผักโขมค่ะ